มาพบกับโจรบั้งไฟใหม่เด้อครับมื้อนี้ผมมีอุปกรณ์สองอย่างครับ เสียม นี่เสียมเด้อครับ เสียมกับขวด มีแขกรับเชิญนำครับมื้อนี้
เสียม
แขกรับเชิญมาทางไกลอยู่ครับบ่แม่นไผดอก พ่อผมนี่ล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปไต่จิโปมจักหน่อย ครับ หาไต่จิโปม บ้านผมเอิ้นจิโปมภาษาไทยเอิ้นอิหยังก็บ่รู้นะครับ เดี๋ยว ไปติดตามเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับ ผมนี่ เซียนจ่องเลยครับพ่อผมเองนี่แหละครับ มีอุปกรณ์อิหยังแหน่นี่สิไปไต่จิโปมนี่
เสียม
เสียมบ่ เป็นตาสิได้บ่คือพ่อ
เสียมก็ขวดใส่
แต่ได้บ่คือเอาไปเบิ่งนำทางไปทางใด
ได้ดวงดีก็ได้ บ่ฮอดบก
อาศัยแรงงานพ่อเจ้าของแหละมื้อนี้
บกไง
ให้คลิปตาจ่องสับจิโปมวะ
ก็ได้เฮ็ดปวกคักเฮ็ดปวกเนี่ย
<laughs> มีบ่เดี๋ยวนี้พ่อ
เสียห้องก็แท้อยู่สิได้บ่ได้
พี่น้องเว้าแฮงบ่ได้มันสิหนี เอานี่เจอแล้วเป้าหมาย เอาเห็นบ่นั่นพ่อ นั่นแม่ตัวจิโปมแม่
เดี๋ยว
โอ้เรียบร้อยครับ ตัวแรก โอ้คุบแม่ โอ้
เดี๋ยวเด้อ ป๊อบ
ได้เอามาโซ่นี่ ว้าวลงขวดไปจ้อย
ไม่ออก ตัวที่สอง
โอ้ตัวที่สองเลย
นี่ครับ
นี่ครับจิโปม เดี๋ยวเดี๋ยวให้เนี่ย นี่จิโปมเด้อครับ เมียใครบ่นี่
ตัวผู้ ตัวแม่มันบ่ออกมาห้อง รอแต่ไข่อย่างเดียว
ตัวผู้ว่าซั่นว่า <laughs> อ๋อตามสิอยู่ในป่าม่อนว่าซั่นพี่น้อง
ไปปลา บ่อยากเข้าไปมันหก
มันหก เพราะว่าย้านงูเขียวว่าซั่นนี่ ป่าม่อน บ้านผมหลังบ้านผมปลูกป่าม่อนประมาณ40ไร่ <laughs> เดี๋ยวถ้าอยู่ในบ้านบ่ได้เดี๋ยวไปไต่อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวไปไต่อยู่นะตัว เอาห้องแล้วแถวนี้อาจสิมีครับ ห้องหลายอยู่ เอาสับรถพอ เรียบร้อยครับ
ถ้าเอาหมูครับไป บ่ได้นั่นนะ
มาถ่ายเอาซั่นแหละนี่ดีดปั๊บปั๊บปั๊บ ผมจับเบิ่งกันนะว่า
จับปีก
ขามันสิหลุดบ่นี่เดี๋ยวเด้อ
จับปีกจับปีก
พี่น้อง นี่แหละจิโปมอ่ะโอ้ ถ้าให้ผมสับคือสิบ่ได้ดอกต้องอาศัยเซียนระดับ โลกจังเซียนจ่องนี่แหละ นี่
ไปต่อ มีหอดเขียนที่หมู
ไอ้เขียดหมู
เห็นเลยละ
ได้เขียดก็เอาเขียดเปียงซั่น ระวังงูนำเนี่ยเด้อล่ะพ่อ
ยางแห้งของมัน
นี่ว่า เหยียบอย่างเดียวเลยทางนี้
เขาหู กระทบกระเทือนมาได้
ถูกไปเทือนบ่ได้แล้วว่ะเอาแฮงก็บ่ได้
หลบ กับของหู
ทันบ่
บ่ทัน โอ้ย
โอ้ทันอยู่พอดีว่าซั่นว่า
ทัน
บ่ทัน แม่งกินนูนบ่มีติพ่อ
กายย่ามัน
เห็นแล้วครับเพชฌฆาต มื้อเช้าสิขัวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ใช่ล่ะ มันบังห้วย ระยะประชิด มันใกล้ๆนี่เลย
หาก็บ่เห็นเนาะ มันมืดหาบ่เห็นว่าซั่นว่าเลาว่า
อืม พูดทางไหน ใส่ไปไหม
ปั๊บ
มันข้อขาดเลย
ได้บ่ ทันบ่
<laughs> ขาด
งัดขึ้นมาเปียงมันขาดก็ได้
ขาขาด เอาลงไปแล้ว
มันถูกตัวมันติ
โอ้ยบ่ถือคู่มันถือได้แต่ขา
สิบ่ได้ขุดนำ
ทำไมตัวไหม มันบังใบไม้
จิโปมันเป็นสัตว์คุ้มครองบ่วะ
บ่
แง้มันเป็นสัตว์คุ้มครองเดะ เขาเฮ็ดคลิปแง้บ่ได้เดะ ถ้าคุ้มครองก็จักสิหากินหยังบุครับ คนอีสานก็ได้ ถ้าสิคุ้มครองทุกสัตว์หลายก็ได้เนาะ มันเว้าแรงบ่ได้เด้อครับพี่น้อง อยากเว้าให้ฟังอยู่ ครับ เฮ้ย เบิ่งแหน่พ่อ โอ้ นี่ เรียบร้อยไปอีกแล้วครับ ตัวนี้บักโกงใหญ่ครับ
บ่อึดดอกแต่ว่ามันอยู่ใน
ยองเลยครับบาด หกโพดว่าซั่นว่า ถอยว่าซั่นว่า
ถอยถอยถอยลก
<laughs> สิได้พอขัวบ่นี่
ญาติงู เอ้ยอะไร
<laughs> ได้จักตัวแล้วพอ30ตัวแล้วบ่
อาบพ่อ
มันฮ้องอีกแล้ว ย่างกลับมามันก็ฮ้องอีกแล้วครับ ย่างกลับมาก็ฮ้องอีกแล้วครับบัดนี้ รถบ้องเก่านี่ละ ปั๊บ
คนละตัว
เรียบร้อย
ตัวนี้พันขึ้น <laughs> ตัวนี้ขึ้นไปก่อน
เรียบร้อยครับพี่น้อง
หนามันมุดหัวไปทางใด
หาตัวยังบ่พออยู่เห็นอยู่บ่
แต่ถ้า
พูนพูนพูนนี่พี่น้องในล้อรถ
ตัวไก่ก่อนก็ได้
นี่
เบิ่งหัวอยู่ทางไหนโอ้
เรียบร้อยอีกแล้วบ่ทัน
นี่ ตัวนี้เดี๋ยวอีรีดอยู่
ตัวนี้ก่อนจ้ะ
แต่เฟื่อย่างเดียวหาตัวก่อน หาสองกัน เห็นบ่พี่น้อง เหยียบ
ดังเนี้ย
แสดงว่าอยู่ใต้ใบไม้
สับบ่ได้ว่ามันค้าใหม่
หาวิธี
สับบ่ได้ อ๋อ บ่รอด
อย่าไปงัด จกเอาเลย เห็นบ่ ต้องงัดมัน
งั้น บ่ได้หรอก ไปใส่ล่ะ มีแต่ขี้เดียน โอ้ยสับหลักคักโพด
ครับ พลาด
พลาดอีกแล้วพลาดสองเที่ยแล้วโอ้ยเนาะ
จับใบหุ้นใช่ไหม
บ้านนี้ บ้านคนอื่นเบิ่งจักหน่อย เรียบร้อยบ่บ้านนี้ โอ้เรียบร้อยครับ เสียนจ่องแล้วบัด ตัวใหญ่ครับ